สวัสดีค่ะคุณทอนวันนี้เราพบในช่วงของเกม sakuraschoolsimulator ค่ะผู้ซึ่งวันนี้เราจะมาทำเด็ก เด็กอะไรอ่ะ เด็ก อ่า เด็กเฉยๆนะคะ เด็ก วี เอส กับ ปีศาจยักษ์ ที่จัดการยากที่สุดนะคะจะเป็นนั้นจบกันเลย ซึ่งเรามากันกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ที่จริงอ่ะ สิบสอง สิบสองคน แหละ แบบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอเครวมกับเราด้วยก็เป็นสิบสามแต่เราไม่มีประโยชน์ ใช่เราไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่เราต้องไปเอาปืนบาซูก้านะคะ นี่ อืมที่นี่เลย ต้องเอาของไปช่วยนะคะ แต่เราต้องช่วยแบบโดดเดี่ยว ช่วยทีละตัว แต่ถ้าช่วยไม่หมดก็แบบว่า โอ้ ไม่รู้จะอะไรแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว มีดมันช่วยไม่ได้แต่ แต่ถ้าเพื่อนมาก็ปืนหมดอ่ะ ก็เอานี้ช่วยได้นะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ เราก็ต้องไปที่นี่ เราพร้อมกับชวนเพื่อน ปึ๊บ ชวนมาให้หมดเลย ครบสิบสอง ฮะ เอา เล่นอะไรกันเนี่ย นี่เราต้องไปจัดการปีศาจนะ ไม่ใช่มาเดินตกเต็กตกเต็กตกเต็ก นี่เราต้องอุ้มเพื่อนหนึ่งคนไป เพราะอะไรรู้ไหมว่า อืม มันจะไปไม่หมด อืม เดี๋ยวรีบๆตาม อืม คนนี้ก็แบบว่า รอลอยเนาะ เออ รีบๆตามมาล่ะ เราจะไปที่ภูเขา ฟูจิทุย หาให้เจอก่อน ปึ๊บ ไม่ใช่คนละอัน หมดจะพูดเกมนี้ เราต้องตรงไปแล้วเราต้องเรียกเพื่อน พร้อมสหาย สหายของเราพร้อมพร้อม เราจะเข้าไปแบบ อุ้ย แบบว่าเราไม่ใช่ผู้ร้าย เราเป็นคนดี เอะ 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 เอ๊ะ มาผิดที่หรือเปล่า สงสัยมาผิดจุด โอ้โห โอ้สุดยอด สงสัยเป็นจุดนี้ เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย พวกเรา ช่วยหน่อย ช่วยด้วย พวกเราแก๊งเราหายไปหมดเลย เฮ้ย เพื่อนช่วยด้วย นี่คนไม่ดีมาทำร้ายฉัน เฮ้ย อือหือ เออ โอ้ เจ้านาย ทำเจ้านายแทนประเด็น โอ้โห เฮ้ย อย่าหาว่าพวกฉันนะ ฉันไม่อะ ฉันไม่ อาจยอมรับได้ ฉันจะจัดการสหายเอง ฉันจะจัดการได้เอง เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม เราจะเอาตอนให้มันจัดการกันเองนี่แหละ อยากรู้ว่าตอนที่มันจัดเอ้ยเหี้ย ตาย โอ้โห เราก็มาแล้วก็ไกลที่สุดแล้วทุกคน ไกลมาก เราอยากเห็นพลัง เฮ้ย เพื่อนเราต้องรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวสิ รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว สู้ๆเข้าไว้ อืม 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 โอ้ย อืม เฮ้ย เพื่อน ใส่เราแพ้แน่นอนเพราะว่ามันมันตายมันเกิดใหม่ได้ อืม เราคิดว่าเราใช้ตัวแบบนี้มันไร้ประโยชน์ เราต้องใช้ตัวแบบมีประโยชน์หน่อยนะ เออ ถ้าเกิดมันได้ก็ดีแล้ว อืม เราต้องถ่วงเวลาให้ปูบาสก้าเว้ย อืม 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 เฮ้ย วิ่งเร็วมาก อืม เฮ้ย เออ มา เมื่อกี้เราไม่พูดเลยต้องขออภัยนะคะ ถ้าเรามุ่งมั่นกับการโจมตีมาก อืม การโจมตีนี้ต้องผ่าน ต้องผ่านอะไรผ่านเทศ อืม หนึ่งนัด อืม อืม ตายแล้วเหรอ ตายแล้ว โห เป็นไงล่ะ แล้วก็มีประโยชน์นะ เฮ้ย ส่งทางกับพับพวก เฮ้ย สู้ๆ เออ เสริมพลังนางฟ้านี่ยิ่งเคยคิดเลย เออ เฮ้ย เฮ้ย อืม เราจะช่วยเราก็ช่วยไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่สี ไม่สี สี เฮ้ย เออ มาสิ เจ้าอาจจะเป็นคิงก็ได้ ตายแล้ว เฮ้ย นี่มาเอออุ้ยอย่าทำฉันสิ พวกอย่าทำฉัน ฉันช่วยแกสุดใจเลยนะ เออเพื่อนทำลายแก๊งตัวเอง เฮ้ยเนาะโอเคนะ ตอนนี้เราต้องช่วยเพื่อนแก๊งเราให้ได้ เอ้ย เอ้ยเราอย่าไปเข้าใกล้ ห้ามไปเข้าใกล้เด็ดขาด อย่า อย่าตะลำตะลำ เพื่อนเราไม่ล้มตายเลย แม้แต่คนเดียว อืม ตายไปซะ โอ้โห เย้ตายเหรอ เฮ้ยเพื่อนจัดการเพื่อนตัวเอง ตอนแรกมาดีๆตอนนี้มาอะไรไม่รู้โอ้ โหเสียงมาถึงนี่เลย เออไม่น่ามาเลย จะต้องไปเพื่อดูสถานการณ์ว่าตอนนี้ตายอย่าง ปีศาจตายอย่างเฮ้ย เราต้องดูสถานการณ์จริงๆ โอเค เฮ้ย คุณ หาคนช่วย เอ้ย อืม เออ เฮ้ย อืม เฮ้ย ไปหมดแล้วโอ้โหดึงยศซะด้วยเรา โอเคเฮ้ยมาใหม่หัวนั่นไงเราว่าแล้วมันเกิดใหม่ชัวร์ ไม่น่าไปเลย พักพวกเราต้องมาเออ มาส่งตัวโอ้ my god อย่าไปมีเรื่องกับตัวนี้นะคะมันตามเกิดใหม่ได้ แยกร่างด้วยประเด็น เกิดใหม่ แยกร่างได้ลูกน้องมันก็ทนทานสักจริง วิธีการสำหรับนี้จะไปข้างล่างกดไลค์กดแชร์ข้างนะคะบ๊ายบายสำหรับนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย นี่รู้ไหมว่า เราทำภารกิจสำเร็จแต่มันขี้โกง มันขี้โกงจริงๆตอนเกิดใหม่ โอ้ย โอ้ยบ๊ายบาย